ครีเอเตอร์มือใหม่นะคะสำหรับผู้ใดอายกล้องบ่กล้าออกกล้องเด้อจ้ะหลายๆ คนมีแต่ว่าถ้าจะแบบว่าเหมือนกับว่าตามหาหรือว่าเพิ่มจำนวนนาที60,000นาทีต้อง Live สดนะคะ อันนี้บางคนก็อาจจะโจ้ไม่แน่ใจว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็น เพราะว่าสำหรับโจ้ที่ว่าโจ้ผ่านการสร้างรายได้มาได้อีกเฟสหนึ่งโจ้ไม่ได้ Live สดนะคะ แล้วก็เหมือนกับไม่ใช่ว่าไม่ไลฟ์เลย มีไลฟ์ครั้งหนึ่งเพราะว่าโจ้ไปดูคลิปหนึ่งบอกว่าถ้าอยากแบบว่าเราติดตัวแดงใช่ไหมคะ อยากให้ตัวแดงหาย ให้ไป Live สดโจ้ไปไลฟ์ครั้งหนึ่งไม่ใช่มันไม่ work ค่ะมันบ่แม่นแล้วก็โจ้ก็ไม่เคยวิดีโอที่โจ้ทำไม่โจ้ไม่เคยลงรูปตัวเอง หรือว่าลงหน้าหรือว่านั่งคุยอะไรเลย โจ้ก็ถ่ายวิดีโอในสิ่งที่โจ้ทำไม่ได้ Live สด แค่ถ่ายวิดีโอแล้วก็โพสต์อย่างที่โจ้บอก60,000นาทีก็คือวิดีโอ1ถึง3นาทีนะคะ ความยาว1ถึง3นาทีโจ้ลงทุกวันวันละ3คลิป โจ้ไม่ได้ Live สดออกมานั่ง หรือว่าโจ้เวลาโจ้โพสต์วิดีโอโจ้ไม่ได้บอกว่าเหมือนกับฝรั่งที่เขาทำเหมือนกันคลิปคลิปเดียวกันคลิปเหมือนกันเนี่ยเขาจะบอกว่าคือ more like ก็คือ more follower นะคะ แล้วก็ให้แชร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาก็จะเขียนเขียนเอาไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่โจ้ไม่เคย โจ้ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติละค่ะ คนที่กดติดตามโจ้เข้ามาก็คือคนที่เขาชอบคลิปโจ้จริง ๆ ก็คือค่อยๆเป็นค่อย ๆไป ไม่จำเป็นว่าสำหรับคนที่อายกล้องว่าอุ้ยอยากสร้างรายได้ อยากมีรายได้จาก Facebook อยากทำคลิป Reels แต่อายกล้องไม่กล้าออกสื่ออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหลาย ๆ คนแนะนำว่าจะต้องแบบว่าเหมือนกับอะไรนะคะเปิดเผยตัวตนเสนอตัวเราอะไรอย่างเงี้ย present ตัวเองว่าคุณเป็นอะไรยังไง คนถึงจะติดตามอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่จริง100%ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่โจ้ทำก็คือโจ้ไม่เคยเลย ไม่เคยลงในเฟซนั้นนะคะ ไม่เคยลงหน้าตา เสียงนี่แทบจะนับคลิปได้เลย ที่ว่าโจ้พูดในคลิป นอกนั้นโจ้ก็ถ่ายถ่ายคลิปที่โจ้ทำนั่นแหละค่ะ ถ่ายแล้วก็โพสต์ แต่ว่าโจ้ก็คือมีระเบียบวินัยก็คือลงคลิปสม่ำเสมอ แรกๆนะจ๊ะก็ลงวันละ3คลิป4คลิป พอมีคนเริ่มติดตามเข้ามาเยอะๆ เพิ่นคิดว่าโอ๊ยถ้าผ่านการสร้างรายได้มาแล้ว มันจะถ้าลงคลิปเยอะ เราก็จะได้เงินเยอะ ลงคลิป Reels วันละ8คลิปจ้ะ แล้วก็หน้าฟีดน่ะ ตรงที่ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่น่ะวันละ3คลิป สรุปแล้วหาละมือบัดนี้มันลำบากเลยจ้ะ บางวันเราไม่มีคลิปบัดนี้แม่มันน่ะ ลงแบบลงไม่สม่ำเสมอจำนวนคลิปติดตัวแดงนะคะ อันนี้คือโจ้ขออนุญาตแนะนำนะคะ ติดตัวแดง ถ้าใครอยากจะให้ตัวเองแบบว่าบอดิ้นรนบอเหมือนกับว่าเครียดเกินไปในการทำคลิป หน้าฟีด 3 คลิปต่อวัน คลิป Reels 3-4 คลิปต่อวัน เพราะว่าเฟซเขาจะนับย้อนหลังไป 28 วันใช่ไหมคะ พอย้อนหลัง 28 วัน ถ้าเราไม่ลงสม่ำเสมอจำนวนคลิปเท่าเดิม เราจะไปติดตัวแดง นี่แหละค่ะ ที่ปัญหาที่ว่าติดตัวแดงหลายๆคน ทำตามนี้นะคะ แล้วคุณจะไม่ติดตัวแดง แล้วคุณก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเครียดในการทำคลิป